สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับหนูยุ้ยออนทัวร์ ช่วงหนูยุ้ยรีวิวไปทั่ว
Yeah!
วันนี้หนูยุ้ยขอนำเสนอโต๊ะไม้ IGT ค่ะเพื่อนๆ เป็นโต๊ะไม้อเนกประสงค์น่าใช้มากๆเลยค่ะ โต๊ะไม้ IGT ตัวนี้สายแคมปิ้งน่าจะชอบกันเลยค่ะ เพราะว่าประกอบง่ายมาก พกพาสะดวกมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหนูยุ้ยจะเริ่มประกอบให้ทุกคนดูนะคะ ว่าประกอบง่ายจริงอย่างที่หนูยุ้ยว่าไว้ไหม อันดับแรกเรามาเริ่มเรียงไม้จัดไม้ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาขามาจัดใส่ในรูแล้วก็หมุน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 ให้ครบ4ฝั่งนะคะ เวลาเพื่อนๆหมุนใส่ขาโต๊ะนะคะ อย่าหมุนแน่นจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเวลาถอดออกมันจะถอดยากนะคะเพื่อนๆ หนูยุ้ยใส่ขาโต๊ะเสร็จเรียบร้อย ประกอบเป็นตัวโต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไป หนูยุ้ยก็จะเอาแผ่นไม้ทั้งหมดนะคะ มาวางเรียงแถวกันนะคะ ให้เต็มโต๊ะนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถเอาไปวางเป็นโต๊ะอาหารก็ได้ หรือเพื่อนๆจะเอาไปเป็นโต๊ะที่ใส่กับแก๊สก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ใช้ได้หลายอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ชมคลิปแล้วหากเพื่อนๆคนไหนสนใจสั่งซื้อสินค้าหรือจะสอบถามข้อมูลสามารถติดต่อตามเบอร์และ Facebook ที่หนูยุ้ยลงไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณจตุพรที่ส่งสินค้ามาให้หนูยุ้ยทดลองใช้นะคะ วันนี้ชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หนูยุ้ยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปกันเยอะๆนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย